สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลในเกมวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ มีลงทำการแข่งขันหลายรายการหลายคู่เหมือนกันนะครับ อย่างเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี 2 คู่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอแอสตันวิลล่าในเวลาตี 1แล้วก็ฟูแล่มพบแมนยูในเวลาตี 35นะครับ แล้วก็ยังมีบอลอิตาลีด้วยนะครับอูดิเนเซ่กับอาตาลันตานะครับเกมกัลโช่เซเรียอาแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับบุนเดสลิกาเยอรมันก็มีทำการแข่งขันนะครับลีกฝรั่งเศสก็มีด้วยนะครับลีกรองอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อิตาลีซูเปอร์คัพนะยูเว่กับนาโปลีโอ้โหก็ ถือว่าเป็น ค่ำคืนของวันพุธกลางสัปดาห์ที่มีฟุตบอลให้เลือกเชียร์เลือกลุ้นหลายรายการเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าโฟกัสหลักๆนะครับผมก็คงจะมองมาที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แล้วกันนะครับมี 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ลงแข่งขันในคืนวันพุธแบบนี้ทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ แต่ผมจะมาโฟกัสในเกมของซิตี้กับวิลล่ากันแล้วกันนะครับซิตี้ผลงานช่วงหลังดีมากๆเลยนะครับเรทที่เปิดออกมา3เรทเนี่ยปรากฏว่าต้องลุ้น 2 ประตูทุกเรทเลยนะครับมีบังคับชนะ 2 ประตูนี่ครับต่อลูกครึ่งแล้วก็ต่อ 2 ลูกด้วยนะครับแล้วก็อีก1เรทราคาก็คือลูกครึ่งควบ2นะครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงอัตราการจ่ายเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับอย่างลูกครึ่งควบ2เนี่ยที่ซิตี้เหนือกว่าเนี่ยนะครับถ้าเชียร์ซิตี้จะได้ไม่เต็มนะครับ นี่ครับลองเชียร์100 บาทนะครับได้190รวมทุนนะครับแต่ถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ย กับเรทเนี้ยจ่ายเต็มนะครับนี่ครับ เชียร์100จ่าย200รวมทุนนะครับจ่ายเต็มนะครับ นะฮะแล้วก็ทีนี้มาดูตรงเรท2ประตูหน่อยแล้วกันนะครับซิตี้ต้องยิง3ลูกถึงจะได้เฮนะครับยิง2ลูกเชียร์ฟรีแต่ถ้ายิงเกิน3ลูกเนี่ย เรทเนี้ยจ่ายเต็มนะครับเนี่ยเชียร์100จ่าย200รวมทุนนะครับแต่ถ้าเชียร์แอสตันวิลล่าเนี่ยก็คือจะจ่ายที่ 0.76 นะครับเชียร์100ได้176 บาทรวมทุนแต่คือเรทเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับมันเหมือน คือมีโอกาสเชียร์ฟรีมากกว่านะครับแต่ทีนี้มาดูเรทตรงนี้ดีกว่าครับบังคับแมนซิตี้ชนะ2ประตูเนี่ยนะครับต่อลูกครึ่งนะครับยิง2ประตูได้เฮเต็มๆนะครับเชียร์100ที่ซิตี้จะได้173 บาทรวมทุนนะครับแต่ถ้าเชียร์แอสตันวิลล่าครับทุกคน จ่ายเต็มนะครับนี่ครับเชียร์100จ่าย200รวมทุนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ เรทตรงนี้นะครับทั้งอัตราการจ่ายนะครับแต่ว่า มันก็ต้องเชียร์วิลล่านะฮะแต่ว่าถ้าบังคับซิตี้เนี่ย คือผมมองนะ3เรทเนี้ย คือซิตี้ชนะแน่นะครับ2ประตูผมว่ามีนะครับถ้าจะเอาแบบว่า ชัวร์นะฮะก็คือเนี่ย2ประตูได้เฮเต็มๆเลยนะครับคุณเชียร์100คุณได้173 บาทรวมทุนเนี่ยนะครับได้เต็มๆแน่นอนแต่ถ้าเชียร์ตรงเนี้ยมันจ่ายที่ 0.90 นะครับนี่ครับเชียร์100ได้190ก็จริงแต่ว่า ถ้ายิงแค่2ประตูมันจะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับมันก็ได้ไม่เต็มเลยครับมันต้องยิงถึง3นะครับซึ่งถ้าจะเอาเล่น rate เนี้ยแล้วเชียร์เราเล่นซิตี้ผมว่าตรงนี้ก็ได้นะ ยังไงก็ลุ้นเม็ด3อยู่ดีแล้วจ่ายเต็มด้วยเนี่ยนะครับจ่ายเต็มด้วยนะฮะคือ มันก็ต้องตรงนี้มากกว่านะครับถ้าพูดถึงนะอันนี้คือก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะวางแผนหรือว่าจะชอบแบบไหนนะครับส่วนสกอร์ยิงมากยิงน้อยเนี่ยโอ้โหคู่นี้นี่ ปรากฏว่าต้องมี4เม็ดนะ รวมกันนะครับต้องมี4เม็ดด้วยกันนะฮะเนี่ย rate ตามนี้เลยครับมีตั้งแต่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับ3ลูกแล้วก็3ลูกครึ่งนะมี3 rate ราคาด้วยกันนะครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะมองแบบไหนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอัตราการจ่ายนะครับแล้วก็มุมนี้เป็นเชียร์ ทีมชนะนะครับ แน่นอนนะฮะเชียร์ซิตี้ชนะมันได้น้อยอยู่แล้วนะครับเชียร์100ได้124บาทรวมทุนแต่ถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ยโอ้โหเกิดพลิกล็อกนี่ได้แบบ13ต่อเลยนะครับเนี่ยนี่ครับเชียร์100ได้ 1,300 นะครับโอ้โหนะฮะแล้วลูกเสมอล่ะลูกเสมอได้อยู่ที่540นะครับนี่ครับผมลองเช็คให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็มุมนี้เป็นมุมครึ่งแรกนะครับทุกคนครึ่งแรก ก็มีอยู่2 rate ที่เปิดออกมานะครับก็เป็น rate ที่ซิตี้ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็1ลูกก็คือเอาว่าซิตี้น่าจะมีเม็ดแรกอย่างน้อยๆ1เม็ดในครึ่งแรกนะฮะนี่ครับถ้าเชียร์ที่1เม็ดนี่ก็อุ้ยจ่ายเต็มด้วยนะครับนี่ครับเชียร์100จ่าย200รวมทุนเลยนะฮะก็อยู่ที่ว่าแหมจะเลือกแบบไหนนะทุกคนนะฮะอ่ะ ดูผลงานดูสถิตินิดนึงนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมานะฮะนับตั้งแต่ปี 1994 เห็นไหมครับปี 1994 เจอมา 44 ครั้งซิตี้เหนือกว่าเยอะนะครับชนะได้ 28 แล้วก็เสมอไป 9 วิลล่าเก็บชนะได้แค่ 7 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วคุณดูสถิติตรงนี้นะครับผลงานในช่วงหลังนะครับซิตี้นี่เขียวมาเลยนะครับแมนซิตี้เขียวมาเลยนะฮะชนะรวดมา 6 เกมติดในทุกรายการนะครับในขณะที่วิลล่าเนี่ยสะดุดนะฮะในช่วงหลังเนี่ยนะแพ้มา 2 นัดติดแล้วนะครับ นะฮะก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับผลงานไม่ค่อยดีแพ้ลิเวอร์พูลในบอลถ้วยด้วยนะฮะ นะฮะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะ ดูตารางคะแนนนะครับผมเปรียบเทียบให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการชัยชนะนะครับเพื่อจะลุ้นขึ้นไป เป็นจ่าฝูงด้วยนะครับแล้วก็คือตอนนี้พวกเขาเนี่ย มาแล้วนะครับเส้นทางกำลังมาเลยนะครับเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าโอกาสเปิดของพวกเขาแล้วนะครับที่จะกลับมาสู่เส้นทางในการที่จะช่วงชิงบัลลังก์จ่าฝูงนะครับในขณะที่วิลล่า ผลงานดูกระท่อนกระแท่นนะแล้วก็นี่ฮะหล่นมาอยู่อันดับที่15แล้วโทษทีครับหล่นมาอยู่อันดับที่11นะครับก็ถือว่าแหมผลงานไม่ค่อยดีนะสำหรับแอสตันวิลล่านะครับแต่ว่าโอเคแหละพวกเขาเพิ่งจะเล่นไปแค่15เกมเองมันมีเกมที่ต้องเลื่อนไปพอสมควรนะครับแต่ มองดูแล้วนะครับเทียบกันแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม้ว่า rate จะเปิดออกมาเนี่ยให้ซิตี้ ค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะครับบังคับต้องมี2ประตูขึ้นไปเนี่ยผมมองว่ายังไงซิตี้ตอนนี้เกมรุกอะไรมันลงตัวหมดแล้วนะครับผมว่าเกมนี้ไม่พลาดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลุ้น2ประตูเป็นอย่างต่ำผมว่าทำได้แล้วมาลุ้นเม็ด3กันในการที่จะได้เฮเต็มๆได้เฮเน้นๆนะครับเพราะฉะนั้น rate น่าสนใจนะครับนี่ครับ ลูกครึ่งก็เชียร์ได้นะครับถ้าจะลุ้นเม็ด3ก็เชียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับต่อ2ประตูไปเลยแล้วจ่ายเต็มด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าเชียร์น่าเล่นเหมือนกันนะครับโอเคนะครับทีเด็ดบวก10ในค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ให้เชียร์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล่นฉิวแน่นอนในค่ำคืนนี้ครับ และอย่าลืมครับว่าลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีครับ